One, two, three, come on!
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาฮอดบ้าน ครูไพบูรย์เสียงทองแล้วนะครับผม ผ้า ซึ่งรอบแรกนะครับผ้าไดมอนด์มานะครับยกคู่ นะครับเอากลอนลำไหว้ครูนะครับ ไปได้ครบอาทิตย์แล้วนะครับไดมอนด์ก็ท่องได้เรียบร้อยนะครับ บัดนี้ นะครับก็เลย นะครับได้พามาอีกเทื่อนึงนะครับผม ครับ อันนี้กำลัง ถามครูกันนะครับผมไดมอนด์กับครู สวัสดีครับครูไพบูลย์ครับ ขออนุญาตถ่ายคลิป
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยครับผม
ครับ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 
ขออนุญาตปิดไมค์นำด้วยครับ
อ๋อได้ได้ครับ
ยามเว้าจั่งสิได้ยินเสียงครับ
ครับ สวัสดี FC ครับเบ้าโหน่งนะครับแล้วก็น้องไดมอนด์ไดมอนด์เสียงทองนะครับเนาะครับสวัสดีทุกท่านเด้อ ครับ
อันนี้ผ้าม่าน <coughs> เอาก่อนล่ำครับที่ครูบอกว่าท่องได้อาทิตย์หนึ่งต้องให้ได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้อีหลี <laughs> นะครับฝาก
เก่งได้เวลาเนาะ
ครับ
ถือว่ามีความตั้งใจสูงนะครับ
คุยกับครู ท่องก่อนล่ำครูฟังครับ
แม่นแม่นครับก็ฝาก
ไปเด้อ ต้องเป็นตากล้อง
ก็ตั้งแต่คลิปแรกกันแล้วเนาะเข้ามาก็รู้สึกว่า พี่น้อง FC บ้านเสียงทองให้ความสนใจเลย นะครับสนใจติดตาม ความ คืบหน้านะครับหรือว่าพัฒนาการในการเรียนหมอลำนะครับ ก็ถือว่าปีนี้โชคดีมีลูกศิษย์รุ่นน้อยๆรุ่นเนี่ยรุ่นน้องเลมอนเนี่ยมา กันหลายคนนะครับเมื่อวานก็สิมี รุ่นพี่เขาแบบสลับสับเปลี่ยนกันไปขึ้นเวทีนะพ่อ มีโอกาสจะน้อยไดมอนด์ก็ ต้องไปขึ้นเวทีนะครับเป็น ภาคสนามภาคปฏิบัติด้วยกัน
อยากลองไปอยู่ครับ
โอ้ FC หน้าหัน FC บ้านเสียงทองเราสนับสนุนอยู่เลย พอโพสต์ลงเฟซเนาะก็ว่าลูกศิษย์มาครับไดมอนด์นะครับ พี่น้องก็ให้กำลังใจหลายนะครับ วันนี้เป็นการเริ่มแรกนะครับในการที่จะฟังเสียงในก่อนลำนะครับรูปแบบที่ พ่อครูได้ถ่ายทอด ก่อนแรกจะเป็นก่อนไหว้ครูเนาะนะครับนะลองเบิ่งเนาะ ลองดูลองดู
นั่งยืนบ่ครับไม่นั่ง
เอายืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้นลองให้พี่น้องเบิ่ง
สำเนียงบ่เป๊ะเลยครับบ่เป๊ะปานใดเลยครับครับ
มื้อนี้ก็ฟังพื้นฐานนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปก็สิ มีหมอแคนมาลำให้แต่ว่ามื้อนี้อยากฟังเบิ่งว่า ระดับเสียงเป็นจั่งใดนะครับเพราะว่าการร้องเพลงกับลำนี่ก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับแล้วก็ ท่วงทำนองเนี่ยนะครับ มันสิเป็นประมาณไหนนะครับเสียงสดกับเสียงใส่แคนนี่มีการพัฒนารูปแบบไหนเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งว่าเป็นพื้นฐาน
เอาเลยนะครับ
ครับ
โอละนอ ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี ทั้งคุณศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาล ทั้งคุณศีลคุณทาน คุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมากุมจงมาคุมมาบังจงมากัง มาเลี่ยม หมอลำ ไว้
เออ
โอละโน นวลเอ๋ย
เดี๋ยวพ่อแนะนำหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผม
จริงๆถ้าลำก่อนนี่อยู่บนเวทีเนี่ยพอเฮาโอเสร็จแล้วเฮาสิกล่าวคำไหว้ครูเนี่ยเฮาก็ต้อง ยกมือขึ้นนำ ต้องยกมือ แบบใหม่เลยก็
เอาไหม
โอเค ทำนองบ่ได้เด้เนี่ยสุดยอดเลย <laughs> ขนาดครั้งแรกเลยซ้ำนี่ก็เอ้าแม่นบ่พี่น้องครั้งแรกได้นี่เอาลองไหมโอไหมเลยได้เอามือลงก่อน
โอละโน ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี คุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมากุมจงมาคุมมาบังจงมากัง มาเลี่ยม หมอลำ ไว้ โอละโน นวลเอ๋ย
ตอนโอแล้วเนาะนวลเอ๋ยสองนี่เอามือลงก่อน ลองโอไหมโอ
โอละโน นวลเอ๋ย
จริงๆต้องเอื้อน ให้ยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะ โอละนอ ละนวล เอ๋ย ประมาณนี้เด้อเอาลองเบิ่ง
โอละโน
อ๋อ
นวลเอ๋ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวเมโลดี้ต้องแบบนี้
เอื้อน ผมก็เอื้อนบ่ค่อยเป็นครับ
เดี๋ยวก็เก่งขึ้นมาแล้วลูกคอมาแล้วอ่ะลองใหญ่ก่อนเบิ่งมาเนี่ย
สองมือยกใส่เก้าก้มกราบคารวะ สาธุเด้อคุณพระนพุทโธองค์ลำมื้อนี้มาลำลองสลองบุญคุณพ่อคิดละอันใดก็ให้พ่อเห็นแจ้งส่องธรรมวายไปหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปัลลวิสาแบ่งภูมิความรู้มื้อนี้มาลำสู่เสียงก่อนวาทาให้มาสู่ผู้ขยะไลขันห้างนี้ผู้ขาลำมือนี้ยกข้อย่อแขนให้ถือกับเสียงแคนมวนน้ำจำได้สิลำไว้ลือซาลีลาบทบาทที่สามารถเก่งกามีหน้าซาลือให้คนซาออกเกือลือเด่นเป็นประวัติลำลงเรียนลือว่าตลอดลำในบ้านจะมีหัดมีหานลำล้อมของแอวเสียจากงานนี้แล้วงานหน้าก็จะเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลังให้ละผู้ฟังย่อยกผู้ฟังย่อยกกะว่าลำพอใส่ไปลำใส่คนย่องลือซาส้มซื่อให้เขาลือแตกจนน้ำกลแห่ตามสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู้มาคำยามลำยามลองเราเป็นก่อนของน้องฟังแล้วม่วนหูเพิ่นละอาจารย์ไพบูลย์ผู้ละที่สอนความรู้สอนว่าสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนั่งน้ำจนแจ้ง จนแจ้งยังผู้ขาแสดงขอให้ครู่บาขานำมาอยู่ซอยให้ละผู้สาวซับน้อยหลงเอิ่นพอบังหำคุณละภาษีเลิศล้ำรัตนไตรสามให้มาสิงกรลำพรปานคืนน้ำจะมีหยังขัดของสมองใส่ปานแวนสิ่งละศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นให้น้ำป่องซอยดึงให้ละผู้ฟังซาบซึ้งซาบซึ้งยามก้าวก่อนแถลงสิแสดงแนวใดละก้าวจ้าจงต้านปฏิภาณความบ่ให้ไหลมาคือน้ำแกงยามละผู้ขาแสดงให้เป็นกรของน้องอย่าฆ่าของซองใดคุณละบิดามารดาให้เด้อพองละมาอยู่ไกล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 อย่าไหลห่างว่างป่าคุณทั้งคุณพระคุณทั้งคุณพระตลอดคู่บาพร้อมมาซ้อมมาสิ่งลิงแนมสอดซองตลอดพี่และน้องไกลไกลละสุคนผู้ละอยู่หลังอยู่ก้นมายืนนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนเที่ยวงานวันนี้วันนี้ขอธุลีย่อนพนมก่อนก้มกราบบางทีเด้อบางทีมันหยาบทราบความเบาแต่ละตอน กะยะสะฟ้าวเดือดร้อนฟังก่อนอโหสิเทิงละพระสงฆ์องค์ขี้มาสการขอน้อมขอน้อมขอให้ครู่บาพร้อมมาสู้อยู่สวยละมาสวยผู้ขาข้าวนี้อย่าหนี
อ่ะนั่งลงก่อน
มีสะดุดอยู่เด้
เยี่ยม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  ทำนองถือได้ทำนองสังวาสลำกลอนถือ ที่นี่ จังหวะ จะคนอันนี้คือจังหวะที่เฮาลำสดๆปากเปล่าก็ถือว่าโอเคอยู่ คันมีเสียงแคนมานำเป็นจังหวะนี่ก็จะดีแล้วก็ถือว่าน่าจะ บ่มีข้อผิดพลาดในส่วนของจังหวะเนาะ คำ บางลาต้องเน้นคำ ให้มัน เขาเรียกว่าลำให้มันขาดลำให้มัน จัดภาษาหมอลำเลย เออ ในส่วนนี้เขาอาจจะเคยแบบว่าชินกับการร้อง เพลงตลาดที่ว่าเสียงนุ่มหรือว่าเสียงไพเราะเสียงหวานตามอารมณ์เพลงเนาะแต่อารมณ์ของหมอลำกลอนนี่ คำมันต้องจัดต้องชัด ต้องคมใช่ไหม แล้วก็จังหวะก็ต้องโยนก็นี่นั่นเอง อันนี้ถือว่า เก่งดิได้ขนาดนี้พี่น้อง ที่สอนลูกศิษย์มา กับบางคนก็จะมีพื้นฐานมีพรสวรรค์เนาะ แต่บางคนนี่ก็มาเริ่มต้นจากศูนย์เลยนี่ก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วน้องไดมอนด์เนี่ย ถือว่ามี การเริ่มต้นที่ดีเพราะว่ามีพื้นฐานทั้ง หลายๆด้านนะครับ หนึ่งอาจจะเป็นเคยเป็นศิลปินนักร้องแล้วก็ ขึ้นเวทีบ่อยๆใช่ไหมครับจังหวะจะคนก็ดีเลยบุคลิกลักษณะหรือว่าการแสดงออกเนี่ยก็ได้ดีเนาะอันนี้ถือว่า สิมีการพัฒนาการที่บ่ยากเลย นะครับ ส่วนสำคัญก็ฝากพี่น้องนะครับให้ซอยสนับสนุน แล้วก็ติดตามความเจริญก้าวหน้าและการพัฒนาของไดมอนด์คนนี้นะครับ พอคอมเมนต์ได้เลยว่า ก่อนต่อไปเนี่ยก็สิมีการพัฒนาสิเก่งกว่านี้ขึ้นแล้วก็ สิได้เรียนรู้หลายๆทำนองหลายๆสังวาสของหมอลำกลอนนะครับ เป็นหมอลำได้แน่นอนนะครับดังแน่นอน
อันนี้เป็นกลอนแรกเนาะ
อันนี้เป็นกลอนแรกก็สิเป็นกลอนแรกก็สิ เดี๋ยววันนี้พ่อก็สิ ก่อนต่อไปก็สิเป็นกลอนประกาศศรัทธาก่อนเดินดงมันก็สิทำนองก็สิเปลี่ยนไป นะครับ
นี่จำได้แล้ว ท่องขึ้นใจแล้วว่าผมพยายามบอกว่าก่อนนอนหรือตื่นเช้าก่อนล้างหน้าแปรงฟันนี่ ท่องก่อนหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็ตามสิขี้สิเหี่ยวเข้าห้องน้ำไปเฮ็ดอิหยังก็ตามให้ท่องเล่นท่องหัวไปเลย ผิดถือก็ตามให้ท่องเล่นท่องหัวไปเลย
โอ้ถือว่าเก่งเลยถือว่าเก่งนะครับแต่ว่าก็ อยากให้ลองใส่แคนเสียงเบิ่งนำเนาะนะครับมื้อ ช่วงนี้ กับทีมงานก็ออกงานทุกคืน บอกพอหมอแคนที่ว่าอยู่ก่อนว่าลูกชายจะมาเรียน แล้วก็เอาลูกสาวมาเรียนด้วยกันนี่ อันนี้เป็นลูกสาวเราเลยลูกสาวน้อยที่เห็นในโพสต์น้องวิวครับ ก็คงจะได้เป็นครูกันต่อไปอยู่นะครับ ลำให้มันขาดให้มันจัดแบบใดไปดิเดี๋ยวพอสิลำเป็นตัวอย่างให้ฟังเนาะ <coughs> โอละนอ ละนวลเอ้ย สองมือยกใส่เก่าก้มกราบคารวะนี่เน้นสิบ่ สาธุเด้อคุณพระนอพุทโธองค์ลำมื้อนี้มาลำหลองสลองบุญคุณพ่อคิดละอันใดก็ให้พ่อเห็นแจ้งสองธรรม ไหวไปหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปั่นละวิสาแบ่งพุ่มความรู้มื้อนี้มาลำสู่เสียงก่อนวาทาให้ละมาสู่ผู้ข้าอย่าไล่ข้างห่างนี้ผู้ข้าลำอยู่นี่สถานที่ชุมนุมคุณนั้นเด้อพระภูมิอาหักเขาบอกถึงกันนั้นกันยกมือขึ้นสินะ คุณนั้นเด้อพระพุ่มอาหักในรักษาเมืองบ้านมาบันดาลให้คนฟังสอดหงให้ญาป่าญาลุงพ่อแม่และพี่น้องฟังแล้วม่วนใจคุณละบิดามารดาก็ยกมือขึ้นนำหมายถึงพ่อแม่คุณละบิดามารดาให้ได้พอละมาอยู่ไกลไกล ไกลไกลจะไล่ห่างวางป่าคุณทำคุณพาตลอดคู่บาพร้อมมาสอนมาสิ่งลิงแนมสอดซองตลอดพี่และน้องไก่ไก่ละสุคน พี่และน้องเขาก็ยกมือใส่เลยนะมองไกลสายตากวาดไป ตลอดพี่และน้องไก่ไก่ละสุคนผู้ละอยู่หลังอยู่กลมายืนนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้านี้เมื่อนอนและเจ้างั้นวันนี้ วันนี้ขอธุลีย้อนนิ้วพนมก่อนก้มกราบบางทีเด้อบางทีเด้อบางที่มันหยาบซาความเว้าแต่ละตอนกะยะโสฟ้าเดือดร้อนฟังก่อนเอาสีทั้งละพระสงฆ์องค์ขี้มาสการคนน้อม ขอน้อมเพราะว่าก่อนลำนี้จักความดีความสัวมันลดปิ่นนี่ลีปนเข่าใส่กัน สินะเห็นไหมรวบคำให้มันเน้นๆหน่อยหนึ่งนะประมาณนี้เนาะนะครับ จังหวะก็จะดีขึ้นนะครับ ลองอีกรอบเนาะ อ่ะลองมือ พอสิฟ้าว่า ยืนขึ้น
ทีละวรรควะครับ
ประมาณนี้แหละที่พ่อว่านั่นแหละครับ
เอาท่อนเดินได้ไหม
เดินเลยก็ได้
สองมือยกใส่เก้าก้มกราบคารวะสาธุเด้อคุณพระนพพุทโธองค์ลำมือนี้มาลำลองสลองบุญคุณพ่อ
เน้นๆประมาณนี้
สลองบุญคุณพ่อ
นั่นแหละคำสุดท้ายของประโยคหรือว่าของวรรคเนี่ย เขาจะเน้นอะไรกับแบบว่าเป็นการทรงเพื่อจะเชื่อมกับ ท่อนต่อไปให้มันได้ว่าเขาว่าเขา ลมหายใจเพื่อสูบลมหายใจด้วยจะลองบุญคุณพอเขาจะมีจังหวะจะลองบุญคุณพอเขาหายใจบ่เต็มปอดเลย จะลองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอเห็นแจ้งสองธรรมเขาก็สิได้สูบลมหายใจเพื่อที่เก็บลมเข้าไปในปอดต่อไปสินะ สองมือยกมาพร้อมกันนะสองมือยกใส่เก้าก้มกราบคารวะ
สาธุเด้อคุณพระนพพุทโธองค์ลำมือนี้มาลำลองสลองบุญคุณพ่อ
เสียงดังขึ้นนิดนึง ลองมาเต็มเสียงมึง
สองมือยกใส่เก้าก้มกราบคารวะสาธุเด้อคุณพระนพพุทโธองค์ลำมือนี้มาลำลองสลองบุญคุณพ่อคิดละอันใดก็ให้พ่อเห็นแจ้งส่องธรรมไหวไปหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปัลลวิสาแบ่งพุ่มความรู้มือนี้มาลำสู่สิงก่อนว่าทาให้
มาสู่ผู้ขาจะไล่
ขันห่างนี้ผู้ขาลำมือนี้ยกข้อย่อแขน
ยกคอ ยกคอย่อแขนเป็นคำอีสานเด้
ยกคอย่อแขน
เด็กน้อยไทยมาเรียนลำก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ยกข้อมานะ
ยกคอย่อแขน
<laughs> ยกคอย่อแขน
ยกคอย่อแขน
ผู้ขาลำมื้อนี้ยกคอย่อแขนยกนำได้นี่ยกคอนี่คอนี่ข้อมือนี่ภาษาไทย ข้อมือภาษาอีสานก็ว่าข้อมือนี่นะ
คอยกคอย่อ
ผู้ขาลำมื้อนี้ยกคอย่อแขน
ยกคอย่อแขน
เอาใหม่
ผู้ขาลำมือนี้ยกคอย่อแขน
ผู้ขาลำมื้อนี้ยกคอย่อแขน ถึงแล้ว
ยกคอย่อแขน
ให้ถือกับเสียงแคนม่วนนำจำได้สิลำไว้หรือสาลีลาบทบาทให้สามารถเก่งกามีหน้าสาลือ
ให้ถือกับเสียงแคนม่วนนำจำได้สิลำไว้ลือซา
สิลำไว้
ลีลา สิลำไว้ลือซา
สิลำไว้
สิลำไว้
สิลำไว้หรือสาลีลาบทบาท สิลำไว้หรือสาลีลาบทบาทให้สามารถเก่งกามีหน้าสาลือ
สิลำไว้หรือซาลีลาบทบาทได้สามารถเก่งกล้ามีหน้าซาลือ
เยี่ยมเยี่ยม
ให้คนซาออกเกือลือเด่นเป็นประวัติลำลงเรียนลือว่าตลอดลำในบ้านอย่ามีหักมีห่านลำร้องของแอว
จะมีหักมีหันการลำลองแก้ว
อย่ามีหัดมีห่านการลำลองแอว
อย่ามีหักมีหันการลำลองแก้ว
อย่ามีหัดมีห่านการลำลองแอว
เสียจากงานนี้แล้วงานหน้าก็จะเสีย
เสียจากงานนี้แล้วงานหน้าก็อย่าเสีย
ให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลัง
ให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลัง
ให้ผู้ฟังย่อยก
ให้ผู้ฟังย่อยก
เขาสิเล่นคำนี้ก็ได้ให้ผู้ฟังย่อยกผู้ฟังย่อยกกะว่าลำพอใส่ไปลำใส่คนย่องลือซาสมซื่อ สินะ
เป็นลำใส่คนอย่าง
มันสิเป็นการโยนจังหวะแล้วก็แบบเล่นคำนำให้ผู้ฟังย่อยกกะว่าลำพอใส่ไปลำใส่คนย่องลือซาสมซื่อให้คนลือแตกจนละลำคนแห่ตามสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำพยายามลำยามลองสินะ เน้นครับให้เห็นว่าจังหวะมันสิโยนโยนโยนไป
ลำยำลอง ลอง ลอง
เขาขอใส่เรากัน ให้ผู้ฟังย่อยก
ให้ผู้ฟังย่อยกผู้ฟังย่อยกกะว่าลำพ่อใส่ไปลำใส่คนย่องเลือซาสมเสือให้เขาเลือแตกจนน้ำก้นแห่ตามสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหา
ถูกแล้วสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้ให้มาสู่มาคำยำลำยำลอง
สิบแม่น้ำ
10แม่น้ำ10 แม่น้ำ
สิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินฮอดมาหา สาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำยามลำยามลองละเป็นก่อนของน้องฟังแล้วม่วนหู
เพิ่มพลังเสียงหน่อยหนึ่งเสียงอยากเบาลงแล้ว
เพิ่น
ดังๆดังๆมันสิฟังได้ชัดเจน
ค่อยออกเต็มเสียง
ร้องเต็มเสียงใช่10แม่น้ำเศร้าแม่น้ำได้ยินหอดมาหา
สิบแม่น้ำ
เอาละฟอน
สาวแม่น้ำได้ยินฮอดมาหา
เดี๋ยวพ่อเฮ็ดจังหวะให้ฟอนเลย
สาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำยามลำยามลองละเป็นก่อนของน้องฟังแล้วม่วนหูเพิ่นละอาจารย์ไพบูลย์ผู้ละที่สอนความรู้สอนว่าสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนั่งนำจนแจ้งจนแจ้งยามผู้ข้าแสดงคอยครูบาข้านำมาอยู่ซอยให้ละผู้สาวซ้ำน้อยลงเอิ่นพ่อบักหำคุณละภาษีเลิศล้ำรัตนไตรสามให้มาสิงก่อนลำมนปานคืนน้ำอย่ามีหยังขัดของสมองใส่ปานแวนสิ่งละศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นให้นำปองซอยดึงให้ละผู้ฟังซาบซึ้งซาบซึ้งยามก้าวก่อนแถลงสิแสดงแนวใดละก้าวจ๋าจงต้านปฏิภาณความบอกให้ไหลมาคือน้ำแกงยามละผู้ข้าแสดงให้เป็นก่อนของน้องอย่าฆ่าของซองใดคุณละบิดามารดาให้เด้อพ้องละมาอยู่ไกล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 อะไรห่างว่างป่าคุณธรรมคุณพระคุณธรรมคุณพระตลอดคู่บาพร้อมมาซ้อมมาสิ่งลิงแนมสอดส่องตลอดพี่และน้องไกลไกลละสุคนผู้ละอยู่หลังอยู่ก้นมายืนนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนนักเที่ยวงานวันนี้วันนี้ขอธุลีย่อนพนมก่อนก้มกราบบางที่เด้อบางที่มันหยาบซาฟามเว้าแต่ตอนกะยะสะเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนเอาหูสีเทิงละพระสงฆ์องค์ขี้มัสการขอน้อมขอน้อมขอให้ครูบาพร้อมมาสู่อยู่สวยและมาสวยผู้ขาข้าวนี้อย่าหนี
แล้วก็ฟ้อนถอยออกมาจ้ะ
นี่เป็นแค่นี้วะ
สุดยอดสุดยอด เก่ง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  นั่งลงนั่งลงนั่งลง ครับ
อันนี้คือก่อนแรกนะครับ
ขนาดก้อนแรกฟังบอลวะ เดี๋ยวจะภูมิใจเลยภูมิใจ ก็ถือว่าเฮ็ดได้ดีเฮ็ดได้ดีนะครับ จังหวะจะค้นดีแล้วก็เรียนรู้เร็ว นะครับ ต่างกันว่าจาก ก่อนแรกที่ว่าเองเลยก็ที่เขามาเทรนกันเองว่าก็ถือว่า
ต่างกัน
เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ เรียนรู้จังหวะเรียนรู้การใส่คำเน้นคำได้ดีขึ้นนี่แหละ ที่นี่จะมีเสียงแคนเขามาเสริมเนาะก็ ถือว่าเป็นเลยแหละเนี่ยถือว่าเป็นเลยเนี่ย อยากให้ไปขึ้นหานน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นทั้งกัน บนเวทีใหญ่นะครับ
ครับ
บ้านเสียงทองสักมือหนึ่ง หาคิวให้พ่อจักมือนะ ไปกับพ่อหนองไปติดตามไม่ได้คิวบ่ไหวอย่างเดียวเนาะมันว่า
ครับผม
ถือว่ามีความโชคดีเนาะเป็นเรื่องนักร้องเป็นเรื่องหมอลำก็ได้เด้ต่อไปเด้
ครับ นี่ไปเปิดเทอมเดือนหน้านะครับบ่ค่อยได้ไปนะครับ
อ๋อ
เปิดเทอมเดือนหน้าไปเรียน
สิ
ไปได้แต่เสาร์อาทิตย์
ว่างเสาร์อาทิตย์อยู่ครับ ก็สิมาหาพ่อเลาซุเสาร์อาทิตย์
แม่นๆๆก็แล้วก็ ช่วงนี้น้ำท่วมสารคามมื้อนี้เด็กน้อยก็เลยกลับบ้าน เด็กน้อยหมอแคนนี่ปกติเขาสิเรียนอยู่ไอ้ ดุริยางคศิลป์มวส ก็เลย มื้อนี้ก็เลยบ่ได้เตรียมจักหน่อยแล้วก็
ถือว่าก่อนแรกที่ว่าเป็นไหว้ครูนี่ ผ่านบ่ครับอาจารย์
ถือว่าผ่านครับ
ผ่าน
พี่น้อง ถือว่าพ่อให้ผ่าน ครับถ้า3ผ่านก็คือ3ผ่านเลยมันเนาะ
วันนี้รอเป็นก่อนที่สอง
ข้อที่2ครับ
เก็บเอาไปเป็นการบ้าน
แม่นครับมื้อนี้สิให้การบ้านลูกชายไปนะครับก่อนที่2ก็รอติดตามเบิ่งอีกว่าข้อที่2สิเฮ็ดได้ดีส่ำใด
ครับผม
นะครับสำหรับมื้อนี้พ่อครูให้ผ่านครับเต็ม 10ให้10คะแนนครับมื้อนี้ครับผม
ครับ เอาครับพี่น้องครับนี่คือก่อนแรกนะครับที่ครูไพบูลย์มอบให้ไดมอนด์นะครับและกลับมาลำให้ฟังนะครับก็ได้สอนคำเว้าคำร้องคำลำให้นำใหม่พร้อมกับการฟ้อนนะครับเดี๋ยวให้ครูมอบก่อนที่2ให้นะครับแล้วคลิปต่อไปก็จั่งสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม
ครับผม
ต้องขอบคุณครูไพบูรย์เสียงทองนะครับที่
ครับผม
มอบก่อนลำให้กับไดมอนด์นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง